สวัสดีครับ ผมเนตรก่อสร้างดุสิตประธานกลุ่มอาชีวะพ่อครูวิษณุกรรมนะฮะ ตอนนี้นะครับทางเพจ ThailandLOVER นะครับร่วมกับทางพรรคไทยภักดี จัดประกวดคลิปวิดีโอถ่ายทอดความเป็นไทยนะฮะเพื่อให้คนทั้งโลกเห็นว่าประเทศไทยของเราไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ ในหัวข้อที่ว่า ThailandLOVER Thai culture ประเทศไทยที่คุณอยากให้โลกรู้จัก ผมก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องชาวอาชีวะของพวกเรานะครับ แล้วก็ประชาชนคนทั่วไปนะครับนะทำคลิปมานำเสนอนะครับ สถานที่การท่องเที่ยวไทย ประเพณีไทย วัฒนธรรมไทยครับ โดยมีเงินรางวัลกว่า สองแสน บาทเลยนะครับนะ ผมก็เลยอยากจะขอเชิญชวนให้พวกเรานะมาช่วยกันนะ ถ่ายทอดความเป็นไทย ให้คนทั้งโลกได้เห็นกันนะครับ ส่งผลงานได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เลยนะครับนะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถ inbox ได้ที่เพจพรรคไทยภักดีนะครับ ผมอยากจะขอเชิญชวนให้พี่น้องทุกท่านนะครับ ส่งคลิปเข้ามาประกวดกันเยอะๆนะครับผมครับ ขอบคุณครับ
ร่วมส่งคลิปได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกาศผล ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ มาทำให้โลกรู้จักประเทศไทยในมุมที่ใครๆก็ไม่เคยเห็น แล้วคุณจะรักประเทศไทยมากขึ้น